ทุกคนคะตอนนี้มีคนไทยอย่างน้อย 155 คนรอความช่วยเหลืออยู่กลางสมรภูมิรบในเมืองเล้าก์ก่าย พื้นที่เขตปกครองตนเองโกก้างทางตอนเหนือของรัฐฉานเมียนมานะคะ ที่นั่นค่ะเกิดการสู้รบระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ที่รวมตัวกัน 3 กลุ่มในนามของพันธมิตร 3 ภราดรภาพ กับกองทัพเมียนมา ต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ เส้นทางที่จะเข้าไปยังพื้นที่ได้หลายจุดเนี่ยถูกตัดขาดทำให้การเข้าไปช่วยเหลือก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ต้องเล่าที่ไปที่มาของคนไทยกลุ่มนี้ก่อนนะคะ ข้อมูลจากมูลนิธิอิมมานูเอล องค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศเนี่ยระบุว่าทั้งหมดเป็นผู้เสียหายที่ติดต่อขอความช่วยเหลือว่าถูกกักขัง บังคับทำงานคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และค้าประเวณี แต่เกิดการสู้รบพอดีนะคะทำให้การเดินทางออกจากพื้นที่เนี่ยทำไม่ได้ แถมจากสถิติค่ะยังพบว่าปีที่แล้วมีการช่วยเหลือคนไทยในฐานะผู้เสียหายค้ามนุษย์ออกมา 70 คน ในจำนวนนี้เนี่ยมีอายุต่ำกว่า 18 ปีถึง 6 คนด้วยกัน แล้วถ้าถามว่าเมืองเล้าก่ายนะคะเป็นเมืองแบบไหน จากรายงานของ UNODC เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยระบุว่าเดิมที่นั่นเป็นเมืองคาสิโนอยู่แล้วนะคะ ต่อมามีทุนจีนทั้งสีเทา สีดำเข้าไปลงทุน จนเรียกได้ว่ากลายเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์และการพนันออนไลน์ ติดชายแดนจีนเมียนมา มาจนถึงปัจจุบัน หลอกลวงทั้งคนจีนและคนต่างชาติค่ะ ควบคู่ไปกับการค้ามนุษย์ ค้ายาเสพติด ค้าอาวุธ และฟอกเงิน ดังนั้นค่ะ การจะประสานความช่วยเหลือคนไทยออกมาต้องอาศัยการเจรจาผ่านทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กองทัพเมียนมา หรือว่ารัฐบาลจีน ซึ่งมีพรมแดนติดกับเมืองโกก้าง และถ้ากลับมาได้แล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดแยกอีกทีค่ะ ว่าใครเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ หรือว่าใครที่เต็มใจไป